สนับสนุนโดย ห้องลามูล ภัตตาคารรามายณะ ชั้น สาม King Power Complex ถนนรางน้ำ กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร ศูนย์ สอง เจ็ด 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 แปด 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 แปด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชั่วโมงเงินนาทีทองนะคะ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ อยู่กับคุณเทพกิจศาสริยวงศ์ค่ะ ดิฉันธนวรรณปัทโชติค่ะ
ครับวันนี้หุ้นไทยโดยรวมก็ยังคงสดใสนะฮะต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ก็วันสุดท้ายของสัปดาห์ก่อนที่จะหยุดยาวนะฮะไปจนถึงวันพุธนะฮะวันพุธจะเปิดทำการอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับโดยรวมแล้ววันนี้
ค่ะ ค่ะ
ทางดัชนีหุ้นไทยนะครับมาปิดครึ่งวันบวกขึ้นไป แปด จุดกว่าๆนะครับแต่มีจังหวะหนึ่งนะฮะที่ร่วงลงไปประมาณ สอง จุดเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะกระตุ้นขึ้นมานะครับวันนี้ปิดตลาดครึ่งวันอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่จุดเก้าหนึ่ง จุดนะครับบวกขึ้นมา แปดจุดหนึ่งศูนย์ จุดมูลค่าการซื้อขายครึ่งวัน สองหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทในขณะที่ เอ็ม เอ ไอ ครับวันนี้ก็บวกขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับ บวกขึ้นมา สามจุดเก้าแปด จุดมาปิดอยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบจุดแปดแปด จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายครึ่งวัน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทนะครับ
ภาพรวมของตลาดหุ้นไทยนะคะ หลังจากที่มีการ rebound ต่อเนื่องกัน วันนี้นับเป็นวันที่ สาม แล้วสัญญาณเชิงเทคนิคนะคะ ต้องไปจับตารอดูแนวต้านที่สำคัญที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดนะคะ ถ้าหากว่าสามารถเบรกขึ้นไปได้นั้นแนวต้านถัดไปอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะคะ แต่ว่าถ้าหากไม่ผ่านก็จะมีแรงเทขายฉุดให้ดัชนีลงมาที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะภาพรวมของหุ้นในช่วงครึ่งเช้าที่ผ่านมาตัวที่มีมูลค่าการซื้อขายกันคึกคักต้องยอมรับนะคะว่ามีตัวเล็กตัวใหญ่ตัวกลางปะปนกันมาหมดเลยนะคะ มาดูหุ้นในกลุ่มของสื่อสารก็มากันค่อนข้างจะคึกคักหลังจากที่มีความคืบหน้าเรื่องของการเปิดให้บริการ สามจี อย่างแท้จริงนะคะ โดยเฉพาะตัวของ Advance ที่เริ่มต้นก่อนเพื่อนเลยที่ทดลองนำร่องให้ใช้กันก่อนนะคะ ก็บวกกันต่อเนื่องแรงดีไม่มีตกจริงๆนะคะ เช้านี้ขึ้นมาอีก หกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่กลัวว่าตกขบวนรถไม่กล้าซื้อวันนี้ก็ขึ้นอีกนะคะ ราคาของตัว Advance เช้านี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด บาทแล้วนะคุณผู้ชมขึ้นมา สิบสี่ บาทเลยทีเดียวค่ะ ตามติดมาด้วยลูกคู่เลยนะคะ ตัวของ InTouch ค่ะ กอดคอกันมากับ Advance นะคะ ขึ้นเกือบอีก สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยืนที่ เจ็ดสิบเก้า บาทจะกลับมาที่จุดเดิมอีกแล้วนะคะ ในขณะที่ตัวของ เค ที บี นะคะ ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี ค่ะ ลงไปเล็กน้อย หกสิบ ตังค์นะคะ ยี่สิบสี่บาท สามสิบ สตางค์ค่ะ K-Bank ค่ะ ลงไป ห้าบาท ห้าสิบ ตังค์ ร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะคะ เอ็กซ์ ดี เช่นกันค่ะ ตามติดไปด้วยบริษัทของ เอ็ม ดี เอ็กซ์ นะคะ ก็มีข่าวเรื่องของการประมูลงานของกฟผ.นะคะ กว่า เก้าร้อย เมกะวัตต์ ก็ผู้บริหารเขาค่อนข้างจะมั่นใจว่าได้นะคะ ก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้าแต่ที่แน่ราคาวิ่งก่อนแล้วนะคะ ราคามาแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เช้านี้ เอ็ม ดี เอ็กซ์ มาที่ สิบเจ็ด บาท ส่วนปตท.ยังโดนทุบต่อเนื่องนะคะ ลงไปอีก สอง บาทค่ะ สามร้อยสิบห้า บาทถ้วน ตามติดไปด้วยหุ้นของ เอส ซี บี นะคะ เอส ซี บี ลงไป ห้าสิบ ตังค์ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท และ ดี แท็ก นะคะ เกือบจะร้อยบาทแล้ว ดี แท็ก ฟื้นต่อเนื่องนะคะ เช้านี้ขึ้นอีกค่ะ เกือบ สามเปอร์เซ็นต์ ยืนที่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ แสนสิริคึกคักเหลือเกิน วอลลุ่มมาแต่ว่าราคายังไม่เด้ง แต่ว่าเมื่อวานนี้ถือว่าเด้งแรงพอสมควรนะคะ แสนสิริเช้านี้ สี่บาทสิบหก สตางค์ค่ะ ตามติดมาด้วยตัวของ ซี เค ชอกันช่างนะคะ ผู้บริหารก็ค่อนข้างจะมั่นใจภาพรวมของรายได้ปีนี้นะคะ ซี เค ชอกันช่างก็มีการซื้อขายคึกคัก แต่ช่วงเช้าราคามาสรุปปิดท้ายครึ่งเที่ยงไม่เปลี่ยนแปลงที่ ยี่สิบสี่บาทสิบ สตางค์ค่ะ
ครับกลับมาที่ตลาดหุ้นสหรัฐกันบ้างนะครับค่ำคืนที่ผ่านมาปรับบวกขึ้นมาได้นะฮะหกสิบสองจุดสำหรับดาวโจนส์ครับแต่ล่าสุดตัวฟิวเจอร์นะครับ
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงเหมือนกันเพราะว่าล่าสุดดาวโจนส์ฟิวเจอร์ลดลงมา สิบแปด จุดนะครับ NASDAQ ลดลงมา สี่ จุด แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดลงมา หนึ่งจุดหกศูนย์ จุด ส่วนฝั่งฝั่งยุโรปนะครับฟุตซี่ลอนดอนลดลงมา ยี่สิบเก้า จุดแต่ ซี ซี สี่สิบ ปารีสนะครับบวกขึ้นมาได้ สามสิบห้า จุด แล้วก็ ดัค เยอรมนีบวกขึ้นมาได้ หกสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ จุด กลับมาที่เอเชียบ่ายวันนี้นะครับโดยรวมแล้วเอเชีย ก็อยู่ในขาลงนะครับอย่างนิกเกอิโตเกียวนะครับวันนี้ลดลงมา แปดสิบสี่ จุดนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสี่ จุดเศรษฐามสิงคโปร์นะครับลดลงมา สามจุดห้าสาม จุดหางเสียงฮ่องกงก็ลดลงมาเล็กน้อยครับ สามจุดห้าสอง จุดเวสเตดไต้หวันลดลงมา สามสิบหก จุดนะครับมีแค่จาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียที่บวกขึ้นมาได้ สิบสี่ จุดกว่าๆนะครับ และคอมโพสิตตลาดหุ้นมาเลเซียนะครับก็อยู่ในทิศทางขาลงเช่นเดียวกันนะครับลดลงมา หกจุดสองห้า จุดและคอมโพสิตตลาดหุ้นโซลนะครับตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบจุดแปดหนึ่ง จุดลดลงมา ยี่สิบแปด จุดกว่าๆนะครับ ขณะที่ค่าเงินบาทในช่วงเช้าวันนี้นะครับเปิดตลาดมาอ่อนค่าลงจากเมื่อวานนี้นะครับก็ถือว่าอ่อนค่าลงสองวันติดต่อกันแล้วนะครับวันนี้เปิดตลาดครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทหกสตางค์ถึง ยี่สิบเก้าบาทแปดสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับจากปิดตลาดเมื่อวานตอนเย็นนะครับอยู่ที่ ยี่สิบเก้าบาทสามสตางค์ถึง ยี่สิบเก้าบาทห้าสตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับขณะที่ราคาทองคำโคเม็กซ์นะครับในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ เหรียญต่อออนซ์นะฮะสำหรับตัวเลขฟิวเจอร์นะครับขณะที่ทองคำในบ้านเรานะครับปรับบวกมา ห้าสิบ บาทต่อหนึ่งบาททองคำนะครับทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหนึ่ง หนึ่งพันสี่ร้อย บาท ขายออก สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ขณะที่ทองรูปพรรณนะครับรับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันแปดสิบเจ็ด บาท ขายออก สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับ
ค่ะก็มีกองทุนขายทองออกมาอย่างต่อเนื่องกดดันราคาทองคำในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมจะพาคุณผู้ชมไปดูมุมมองของดรนิเวศนะคะ นักลงทุนต้นแบบ วี ไอ ค่ะ ที่ท่านนั้นมีการมองภาพรวมของธุรกิจต่างๆนะคะ ในรอบปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ดูซิว่าท่านจะพูดถึงธุรกิจในกลุ่มอุตสาหกรรมไหนติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ใช่ครับ
ปีนี้มีกลุ่มอุตสาหกรรมไหนบ้างที่ดรมองว่าไปได้ แล้วกลุ่มอุตสาหกรรมไหนบ้างที่เป็นดาวร่วงคะ
คือผมว่าการเปลี่ยนแปลงมันช้าใช่ไหมอย่างที่เราก็เห็นกันอยู่ใช่ไหมธุรกิจพวกโรงพยาบาลธุรกิจค้าปลีกใช่ไหมแม้กระทั่งสถาบันการเงิน หลายๆธุรกิจอะก็ยังก็ยังเหมือนเดิมมาแหละก็คือพวกนี้ไปได้เรื่อยๆใช่ไหมมันไม่มีอยู่ๆก็เปลี่ยนที่ที่ผมเห็นว่ากำลังเปลี่ยนแปลงรุนแรงก็มีอย่างเดียวก็คือพวก อาจจะสองสามอย่างก็คือ ยกตัวอย่างนะไอ้พวกทีวีดิจิตอลทั้งหลายที่กำลังเปิดตัวออกมาใช่ไหมที่ เนื่องจากว่ามันของใหม่เลยใหม่เอี่ยมเพราะฉะนั้น ธุรกิจนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อยังไม่มีผู้ชนะยังไม่มีผู้แพ้ใช่ไหมก็ยังไม่รู้เลยด้วยว่าใครจะกำไรใครจะขาดทุน ใช่ไหมไม่รู้เรื่อง นี่ก็ ก็อันตรายสำหรับการเข้าไปลงทุนคือการลงทุนเนี่ยถ้าถามว่าปีนี้จะเป็นมีธุรอุตสาหกรรมไหนเปลี่ยนแปลงอันนี้พูดยากมากนะ เพราะปกติเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยบางทีสิบปีเปลี่ยนทีนึงนะใช่ไหม บางทียี่สิบปีเปลี่ยนทีนึงไม่ใช่ไม่ใช่เปลี่ยนทุกปีใช่ไหมกิจการที่เคยดีเนี่ยหรือว่ากิจการที่กำลังดีอยู่เนี่ยมันมักจะต่อเนื่องไป ถ้าเราดูบอกว่าอย่าง Apple เนี่ย Apple นี่ดีมาสิบปีแล้วนะแล้วช่วงสิบปีนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยน ใช่ไหม Microsoft Google มันก็ตามมาแล้วสิบปี แล้วถามบอกปีนี้มีจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ไม่มีใครรู้ จะไม่มีใครรู้เลยนะพอรู้ขึ้นมาแป๊บเดียวเฮ้ยไอตัวนี้มาได้ยังไงทำไมมันดีมันอะไร ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอุตสาหกรรมไหนเปลี่ยนแปลงในเมืองไทยตอนนี้ก็มีที่ผมเห็นชัดๆก็ทีวีเนี่ยอย่างอื่นเหมือนเดิม
คือทีวีนี่ดรมองว่าถ้ามีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างในสังคมจริงๆจะดีไหมคะ เค้กที่เคยแบ่งกันจะกระจาย
ใช่ก็คือถ้ามองในแง่ของบริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรมตรงนี้เนี่ย ผมว่าส่วนใหญ่จะเหนื่อยนะก็จะมีบางบริษัทที่โดดเด่นออกมาแน่นอนต้องมีนะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าเหนื่อยเพราะว่าเค้กมันแบ่งเยอะขึ้น เดิมทีมันแบ่งกันอยู่ไม่กี่เจ้า แต่พอเปิดออกมาโอ้โหทีนี้คนมารุมมาตุ้มขอแบ่งกันเต็มไปหมดใช่ไหมมีเคเบิลมีทีวีดิจิตอลมี ดาวทงดาวเทียมเต็มไปหมดเลยใช่ไหมมันก็ต้องแย่งกันหาโฆษณาหาอะไรต่างๆใช่ไหมแต่โฆษณามันอาจจะบอกโฆษณาก็โตไม่มาก ใช่ไหมเพราะโฆษณาเขาอิงกับตัวยอดขายสินค้า ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็แค่เนี่ยยอดขายสินค้าเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ โฆษณาก็เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ไม่มีใครบอกว่า ยอดขายสินค้าโตสิบแต่ว่าโฆษณา เพิ่มก็ไปสามสิบไม่มีหรอกเขาก็เพิ่มเพิ่มเม็ดเงินโฆษณาแค่จะมีงบโฆษณาตามยอดขายที่เขาคาด
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ว่าโอเคเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมีคนเข้ามาขอแบ่งเนี่ยหลายเจ้ามากเยอะขึ้นมากคนที่ไม่เคยอยู่ในอุตสาหกรรมก็เข้ามาใช่ไหมอยู่ๆไม่เคยทำเลยบอกว่าโอเคจะทำทีวีใหญ่โตระดับประเทศนี่ก็บอกว่าโอเคแต่ก่อนทำคอนเทนต์ตอนนี้จะเข้ามาทำทีวี ใช่ไหมแต่ก่อนทำข่าวก็จะเข้ามาทำทีวีเพราะนั้นทุกคนรุมกันหมด แต่เงินน่ะเม็ดเงินอยู่ตรงไหนเม็ดเงินมันก็คือเม็ดเงินโฆษณาเท่าเดิมหรือโตขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นมันก็ต้องมีคนที่ทำอยู่แล้วถูกแบ่งไป
อืมเจ้าใหญ่ๆที่เคยอยู่
ใช่ไหม ก็ถูกแบ่งไป
ค่ะ
ใช่ไหมเจ้าเล็กๆที่ได้เนี่ยบางคนก็ได้ไม่พอ เพราะว่าต้นทุนเยอะหมายความว่าได้เม็ดเงินโฆษณาไม่พอแต่ต้นทุนที่ทำทำทีวีมันแพง ก็ขาดทุน แต่บางบริษัทก็อาจจะรวยเลยเพราะว่าตัวเองทำทำมีต้นทุนต่ำแล้วก็ได้โฆษณาเยอะเพราะเขาทำเก่ง เขาก็รวยไป ใช่ไหมมันก็จะมีคนรวยใหม่นะครับทีวีช่องที่รวยใหม่ ทีวีช่องที่เปิดใหม่ก็จนเลยนะทีวีเก่าเนี่ย ก็ส่วนใหญ่ก็จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าไม่รู้จะเอาจากใครใช่ไหมถ้าตัวเองเดิมตัวเองเยอะ ใช่ไหมโอกาสที่บอกเฮ้ย ไอ้โต สิบเปอร์เซ็นต์ ฉันขอเอาด้วยเนี่ยมันก็ยากเงิน
ค่ะ
เพราะนั้นถึงว่าตัวธุรกิจทีวีตอนนี้ต้องถือว่า โดยรวมแล้วน่าจะแย่ลงนะ
ค่ะ โดยรวมน่าจะแย่ยงแย่ลงนะคะ
แย่ลง
แต่ว่าเจ้าที่น่าจะโตได้ก็คือจะต้องเป็นเจ้าที่มีกำไร
คุณต้องไปวิเคราะห์ดูเจ้าเดิมเจ้าเดิมส่วนใหญ่เขากำไรอยู่แล้วล่ะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะกำไรไม่เพิ่มละ
ต้องวิเคราะห์เองด้วย ค่ะ
หรือว่าอาจจะกำไรลดเป็นไม่ได้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าก็บอกว่าโอ้ยคนก็ย้ายไปอยู่เจ้าใหม่ย้ายไปอยู่ทีวีใหม่ แต่ก็อาจจะไม่เป็นก็ได้ใช่ไหมแต่ว่าโอกาสที่เขาจะเพิ่มยากหน่อย มีแต่โอกาสจะลงมีใช่ไหมเพราะเขาใหญ่มาก
อืม
คนใหม่นี่ก็อย่างที่ว่าเนี่ยมันมี ผสมผสานแต่ตอนนี้ราคาหุ้นทุกตัวขึ้นหมด
ค่ะ
เพราะว่า อย่างเงี้ยคือคือตอนนี้เนี่ยมันมี มันคนที่ลงทุนคนเล่นหุ้นตอนเนี้ย ทุกคนแบบฮือหมดตัวนี้ก็จะมีอนาคตตัวนี้มีอนาคตซื้อกันหมดแหละซื้อไว้ก่อน
ค่ะ
อ่า
แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ต้องพูดถึงตัวนะคะถ้าดรมองว่าตัวที่จะชนะเนี่ยจะต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะ
อืม นี่ก็เป็นเรื่องยากนะเป็นเรื่องยากมากเพราะว่ามันก็ไม่เคยเกิดขึ้นแล้วก็มันขึ้นอยู่กับปัจจัยคนบริหารเก่งแค่ไหน คุณมีต้นทุนที่ได้เปรียบไหมจะมาเช่นคุณทำคอนเทนต์อยู่แล้วคุณบอกว่าเอ้ยคอนเทนต์เราก็เท่าเดิมอยู่แล้ว ใช่ไหมเราก็แค่ว่าเข้ามาทำเป็นทีวีเอาคอนเทนต์มาใช้อะไรเพราะฉะนั้นต้นทุนในการทำทีวีเราก็จะต่ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราสามารถเอาโฆษณาเข้ามาแล้วคุ้ม ใช่ไหม ก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยแต่ว่าแน่นอนอ่ะคนที่ไม่มีคอนเทนต์เวลานี้ที่เข้ามาทำทีวี เขาก็ต้องมีจุดแข็งอะไรบางอย่างเขา มันไม่มีหรอกคนที่บอกไม่มีอะไรเลยแล้วก็เข้ามาทำทีวี ไอ้ไอ้อันใหม่ที่จะเปิดขึ้น หาไม่ได้หรอกเพราะนั้นต่างคนต่างก็จะมีเข้มความเข้มแข็งของตัวเองคุณมีคอนเทนต์ไอ้นี่ก็มีนู้นไอ้นี่ก็มีนี่ใช่ไหมต่างคนต่างก็เคลมว่าตัวเองเนี่ยจะชนะทั้งนั้น ใช่ไหม นะบางคนก็บอกว่าเอ้ยเขามีไงเขามีมีเดียเขามีนู่นมีนี่ ใช่ไหมบางคนก็มีเงินบางคนก็บอกเขาสามารถรวบรวมคนมารวมกันเป็นเป็นเครือข่ายใหญ่ พอเครือข่ายใหญ่ต้นทุนก็จะต่ำลงสามารถจะซื้อคอนเทนต์ได้ ทุกคนเคลมได้หมด
ค่ะ
แต่ ไม่มีใครรู้ถ้าคนที่มองออกจริงๆเนี่ย คุณก็ซื้อหุ้น ก็รวยไป
ค่ะ
อ่า